มีตัวนะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ไล่มาเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ อยู่ โอ้ ไม้เยอะมากเลย เฮ้ย นั่นไงครับ อยู่แล้วครับ อุ้ย มาแล้วครับ กระสูบครับ มันน่าจะมีอีกนะ เฮ้ย โดนอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ย กราบสวัสดีเพื่อนๆ และพี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องบ่ายสองตกปลานะครับ วันนี้ก็ออกมาตีปลาช่อนข้างทางนะครับ แต่วันนี้น้ำขึ้นนะครับ รู้สึกว่าจะหาตัวยากนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากน้าๆ นะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับผม น้ำมันหลาย จะมีปลาแดกไหมล่ะ อุ๊ย อะไร ปลาสูบเหรอ ปลาสูบแน่นอนเลย ไง ปลาอะไร อุ๊ย เฮ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นปลาสูบปะ กัดแรงๆอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กัดโหดมากเลยนะ ผมว่าน่าจะกระสูบ ไม่ได้เอาเหยื่อกระสูบมาด้วยครับ กะจะมาตีปลาช่อน ปลาช่อนไม่แดก <laughs> กำ ไม่เอาเลย เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวผมจะพาเล่นอะไรนะ ถ้าปลาช่อนไม่กัด มาครับ ลอง ลอง นี่ครับ ลองถอดตะขอดู ถอดตะขอตก ผมว่าน่าจะกระสูบนะ มันกัดเหยื่อแรงมากเลย รอดูนะครับ <laughs> ไม่ได้เอาเหยื่อกระสูบมาครับ ไม่น่าเลย ไป ลอง ยกยกเคาะเคาะครับ จะกัดหรือเปล่า เฮ้ย ต้องกัดสิ ถ้าเป็นกระสูบอะ เคาะ ยก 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 อุ๊ย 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 โอ้โห ไม้ <laughs> ไม่ใช่ปลาแล้ว ลองใหม่ครับ โอ้ ไม้เยอะมากเลย เฮ้ย นั่นไงครับ อยู่แล้วครับ อุ้ย มาแล้วครับ กระสูบครับ อย่าหลุดนะ ยกครับ เอ้ย มาแล้วครับผม ผมว่าแล้วนะครับ ทีแรกผมเอากบตกนะครับ แล้วมันกัด มันกัดแรงมากเลย แล้ว ผมว่าแล้วครับ ต้องไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ เพราะว่ามันกัดแรงนะ นี่ครับ กระสูบไซส์สวยเลยนะครับ เทียบจากมือผม ประมาณ 4 นิ้วครับ ไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ตัวนี้ <laughs> นี่ครับ <laughs> กัดตะขอกบนะครับ เพราะว่า ผมกะไว้แล้วนะครับ ว่ามันต้องเป็นกระสูบนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาเหยื่อกระสูบมานะครับ ก็เลยถอด นี่ครับ ชุดตะขอกบยางนะครับ ก็อาศัยเนี่ยครับ เคาะๆเอาครับ มันก็กัดง่ายนะครับ กระสูบ ถ้าไม่เห็นเหยื่อแล้วมีตัวนะครับ นี่ครับ ไม้เหรอ น่าจะไม้นะ เดี๋ยวลองไปแกว่งๆดูครับ หัวมันพันนี่เอง มันน่าจะมีอีกนะ เฮ้ย โดนอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ปลากดครับตัวนี้ ปลากดจะกัดนะครับ <laughs> ดูครับ กัดตะขอกบยางนะครับ ปลากด นี่เป็นปลากดน้อยนะครับ <laughs> กัดได้ไงเนี่ย <laughs> อุ้ย กัดตะขอกบยางเหมือนเดิมเลยนะครับ มีตัวนะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ไล่มาเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ อยู่ อู้ หลุด โอ้ย <laughs> มันกระชากสายไปเลยนะครับ ส่งไม่ได้ มากัดเอาใกล้เกิน เสียดายมากเลย ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ตกได้สัก 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้กระสูบกับปลากดนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยกัดนะครับ กัดก็กัดระแวงนะครับ กัดไม่ค่อยติดนะครับ น้ำก็ขึ้นครับ หาตัวยากครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาก็จะมาทำคลิปให้น้าๆได้รับชมอีกนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ